ครับเก่งคนเมืองแพร่แห่ระเบิดครับ ต่อนกเขาใหญ่กับเซียนแต๊กนะครับวันนี้ ก็ เอามาลองครับหนึ่งกูคูอ่างหน้านะครับ สายป่าสายภูเขานะครับ แต่ วันนี้เราจะมาเล่นสายเมืองกับเซียนแต๊กนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ สายป่า นกนี่ยากนะครับ ช่วงนี้ นกเหนียวนะครับเซียนแต๊กไปจน ไม่รู้จะไปยังไงนะ คือว่าแกไปคนเดียวนะครับ ผมก็เลยเอา ลองให้นกตัวนี้มาลองนะครับ สายป่าเป็นเสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่หนึ่งกุกเสียงใหญ่อ่างหน้าประมาณ3 คำนะครับ ก็รอลุ้นรอชมว่าจะเล่นหรือไม่เล่นนะครับ ว่ามันจะเล่นสายเมืองหรือไม่ครับ นี่ไม้แรกนะครับ รอลุ้นรอชมนะครับ จะได้ตัวหรือไม่ โอเคครับ
Okay.
ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นเสียงเล็กนะครับเสียงเล็กจิ๊ดลิดนะครับ เห็นกันแล้วก็มาเลยครับมันตอนแรกมันดิ้นมันไม่เรียกไม่อะไรเลยนะครับ ดิ้นหากัน นกนี่เป็นนกเจ้าถิ่นอยู่แล้วนะครับเป็นเสียงเล็กนะครับ เสียงเล็ก โอ้โหกระอักน้ำ
มันไปกินน้ำมันนี่
นี่ครับก็เป็นเสียงเล็กนะครับเสียงเล็ก ของเจ้าเสียงใหญ่นะครับเสียงเล็กของเจ้าเสียงใหญ่ <laughs> เดี๋ยวเซียนแท็กนะครับ ก็ให้แกมาลองครับไม้แรกนะครับไม้แรก ก็เล่นเสาไฟนะครับนกสายป่าแต่เล่นเสาไฟครับเล่นได้นะครับ ก็ เจ้าเพชรตอนนี้ก็พักนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับเจ้าเพชรใหม่นะครับโอเค ยังไม่ได้ไปไหนนะครับราคาก็อาจจะ แรงหน่อยนะเพราะว่าผมซื้อมาเป็นนกต่อดินนะครับแล้วก็มาหัดพะเนียบนะครับ ตัวนี้เป็นเสียงใหญ่แต่ ผมเอาขังไว้นานนะครับขังไว้ ไม่ให้เห็นแสงเห็นแดดอะไรสักอย่างนะครับลืมนะขังลืมนะครับ ขังลืม มันก็ไม่เรียกนะครับไม่เรียกหานกนะครับไม่เรียกหานกก็แปลกเหมือนกันนะครับ ก็จะดูอีกไหมครับดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
มันขาดการฟิตซ้อม
อยู่ในกรงมืดมานานนะครับขาดการฟิตซ้อมครับก็อาจจะงงๆครับอยู่ดีๆก็ออกมาเลยนะครับ เหมือนคนอยู่ในห้องมืดนะครับอยู่ดีๆออกมาเห็นแสง <laughs> ยังงงๆอยู่ครับดีมันยังคูนะครับ ก็ นี่ครับเฉลยเสียงเล็กนะครับ เฉลยเสียงเล็ก
เก็บชัดดีนะ
เก็บดีครับ เสียงเล็กจี๊ดนะครับเล็กจี๊ด อ่ะตัวแรกหมายแรกโอเคครับ ไปชมหมายต่อไปนะครับก็ ซ้อมนะครับซ้อมต่อไปตัวเสียงใหญ่นี่นะครับ ก็ไปรอลุ้นรอชมหมายต่อไปนะครับ ไม่รู้วันที่เท่าไหร่นะครับ รู้แต่วันรู้แต่เดือนกุมภานะครับ <laughs> ไปครับหมายต่อไป Okay. นี่ครับเซียนแต๊กนะครับ ตัวนี้มีจะได้ ตัวนี้มีหนุนนะครับเซียนแต๊กบอกมีหนุนครับ มีหนุนเสียงไม่ถึงกับกลางครับ น่าจะประมาณขึ้นหากลางครับ ตัวนี้ ก็ตามเป้าครับ เจ้าเสียงใหญ่นะครับ เริ่มจะรู้พะเนียดแล้วนะครับ เริ่มจะเครื่องเริ่มติดแล้วนะครับ หมายที่สองครับ
โอ้มันยังไม่กินน้ำใช่หรอ
โอ้พอสร้อยคอมันหนาปะหนาเงา
นี่ฮะนี่ฮะ
มันใกล้น้ำมันใกล้น้ำนี่ครับใกล้น้ำครับ กินได้เต็มที่ครับนกแถวนี้ ไปเขาที่รถ
ดู
โอ้แข่งงามเจครับตัวนี้ก็คารมถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ 100% ก็ประมาณ70นะครับคารมพอดีพอดีนะครับ ก็เรียกไม่ถูกนะครับ ส่วนมากจะหนุนนะครับ หนุน ฟังไกลๆนะครับ เพราะว่าเล่นแป๊บเดียวมันก็มาเลยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้เสียงขึ้นหากลางแต่ว่าไซส์ใหญ่นะครับ นี่ครับ เป็นสายเมืองนะครับ จะฝึกสายเมืองไปก่อน เพราะว่ามันเล่นได้หมดนะครับ สายป่าสายเมืองได้หมดครับ
ตะเกียบปานกลาง
เสียงใหญ่ เสียงใหญ่ใจกล้าครับเครื่องเริ่มติดแล้วนะครับ ตะเกียบอะไร
ปานกลาง ไม่
อู้นวลมอเป็นใจไอ้แหงมัน แหงดูแหงครับแหงขาวเกือบจะปิดแหงดำแล้วนะครับ
ไก่สีนวลเป็นตัวสีนวล นก
ดู
โคนนวม แต่ปีกโอ้โห ปีกงอนและปีกใหญ่ปีกยาว
นี่ครับ
สนับปีกดี
ตัวนี้สวยนะครับสวยนะครับตัวนี้ เป็น นกเสียงขึ้นหากลางแต่ว่า
ดูปีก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 นี่ปลายปีกครับดูปลายปีกครับ
เป็นน
จะจอดกันแล้วครับ
กเสียงขึ้นหากลางแต่ว่าไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ คอหนานะครับคอหนา สวยนะครับถ้าตามภาษาถ้าคนเป็นเซียนเป็นอะไรที่ว่าเขาไปเลี้ยงเป็นนกต่อก็ถ้าจะโอเคนะตัวนี้
โสตานะ โสตาดีมากครับ
สองตา นี่ครับ หมายที่สองตัวที่สองกับเซียนเต็กนะครับ
ความดีครับ
เอาลองจดดู เริ่มคืนมาหรือยังคืนฟอร์มหรือยัง เหมือนกับอยู่ในห้องมืดมานานเขานี่มา
ดู มองครับมอง
เสียงใหญ่นะเสียงใหญ่ก็เรียกเรื่อยๆนะครับ
มองครับมอง
เรียกเรื่อยๆครูอ่างหน้านะครับอ่างหน้าเดี๋ยวก็จะไปหมายต่อไปนะครับก็ถ้ายังไม่คุ้นดีนะครับเดี๋ยวจะ ลองไปอีกหนึ่งหมายนะครับ เผื่อจะติด เฉลยอีกสักตัว หรือสองตัวนะเพื่อให้ นกเราได้เล่นดีๆนะครับได้กล้าเล่น ได้คืนฟอร์มนะครับ แต่เรารู้เราชมครับหมายต่อไปนะครับไปครับ เป็นนกดินหรือว่านกอะไรครับนกดินหรือนกต่อ นกต่อพะเนียด นกต่อพะเนียดก็มีเพชรใหม่ครับ ไอเพชรใหม่ผมซื้อมามันแพงครับตัวนี้ ราคานกต่อดินมัน 5,000 แล้วตัวนี้ เราต้องการ ลูกผสมที่ต่อได้ แล้วก็มีเพชรใหม่นั่นแหละครับที่ว่าลงคลิปทุกวันนี่แหละมันยังเหลืออีก2คลิปที่ผมไม่ได้เอาลงนะ วันหนึ่งไปกับเพื่อนแป๊กก็ได้หลายตัว แล้วก็แกก็ทำคลิปคนเดียวอีกก็ได้อีกหลายตัวต่างหากนะไม่ใช่คลิปของผมนะ บางครั้ง มันมีแค่เพชรใหม่ตัวเดียว นะครับตอนนี้ ตัวหนึ่งมันยังไม่เก่งเท่าเนาะตัวมันฝึกใหม่2,000ใช่ไหม มันเล่นอยู่ตลอดนะครับไอ้พวกนี้ ไอ้พวกไอ้นกลูกผสมเนี่ยเนาะมันมีอารมณ์ของมันอะ ถ้ามี อยากต่อใหม่อยากกลับมาเล่น ยิ่งเล่นก็ยิ่งกล้า แต่ไปกับเราใหม่ๆอาจจะงงแต่นานๆเล่นก็ยิ่งว่า ราคาย่อมก็เอาไอ้ตัวนี้มาก็ตัวนี้มัน 4,000 ตัวนี้ก็แพงเพราะว่าผมรับมาแพงนะใช่ไหม ขายมันแพง ของผมนี่ ก็ส่วนมากจะเป็นนกของผมนี่นะครับ ที่ว่าเล่นแพงๆไปเล่นในคลิปนะครับผมของผมทั้งนั้น มาจากจีนรับ มาเล่นใครอยากได้ก็แบ่ง ราคาเท่าทุน เขียนสัญญาไว้ ครับก็เรียบร้อยนะครับ ตัวที่ยังนี่ตัวที่3นะครับ ตัวที่3กับเซียนแต๊กครับ สายเมืองครับสายเมืองซ้อมนกนะครับ เดี๋ยวก็มีตัวข้างในนะอีกหนึ่งตัวนะครับ บินเข้าเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันมี ยอดต้น มะพร้าวตรงนี้นะครับมันเกาะยอดต้นมะพร้าวนี่นะครับ กระโดดเข้านะครับมันไม่เกาะเสาไฟนะครับ เสียดายครับไม่ได้เห็นมันเถียงข้างหน้านะครับแต่เสียงไม่ดีหรอกครับตัวนี้ เสียงเล็กๆยังไงไม่รู้ครับ เก็บแต้มไว้ก่อนนะครับเก็บแต้มให้นกมันคุ้นเคยกับการต่อก่อนนะครับเพราะว่ามันห่าง มานานนะผมขังมืดไว้นะครับ ขังลืมครับลืมไปเลยว่า มีนกต่อตัวนี้อยู่ <laughs> นี่ครับ ไปโอ้แล้วก็สนับปีกอย่างสวย ตัวใหญ่สนับปีกสวยแล้วก็เป็นเสียงเล็กครับไม่ใช่ว่าเสียงใหญ่อะไรเสมอไปนะครับ <laughs> ครับหมายต่อไปครับรอลุ้นรอชมครับ ไม่มีที่วางครับ นี่ครับ จะวางบน ยอดสักเลยนะครับ หมายนี่ แบบว่าให้มันโดดเข้าเลยนะครับ <laughs> ก็แค่ฝึกนกนะครับ หมายนี้แค่ฝึกนะครับ นกนี่มันเก่งอยู่แล้วนะครับเอาคือว่าเอานกเก่ามาเล่นใหม่ กันลืมครับกันลืม ขังลืมไว้นะครับ มีนกหลายตัวไม่รู้ว่า มันมีเก็บอยู่นั่นอีกหนึ่งตัวครับเลยเอาออกมาให้เซียนแต๊กเล่นนะครับ จะนั่นก็ได้ นั่นก็งาม อันน่ะ นั่นก็ได้ เราลุ้นเราชมนะครับหมายนี้ จะได้ตัวหรือไม่ มาเร็วดิ
มันคู่สามสองกำ
โอ้ หมดได้ตันไอ้อย่างสักอย่าง โอ้ย เร็วเกินครับตัวนี้ อะไรนักหนา โอ้ยจะฮักนะจะฮักนะเสาเอ็น
อะไรกันนักกันหนาเนี่ย
นี่ครับ
นกกูจะตายแล้วมึง โดนปาดคอเห็น
โอ้ ไอ้อย่างแป๊บเดียว
หัว
เร็ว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 โอ้ไอ้อย่างแป๊บเดียว อ้าว
โอ้จะ
ไม่ได้เห็นไอ้อย่างสักอย่างเลยอยู่ดีก็เพี้ยเลยนะ
กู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 
อยู่ดีๆ เพี้ยเลยนะครับ นู่นครับอยู่ข้างพุ่มไม้นู่นนะครับนู่นนะครับ นู่น แป๊บเดียวนะครับอะไรคูกัน เพราะว่ามันบังครับบังใบสักนะครับ ไม่เห็นนะครับ ก็จะมี อีกตัวหนึ่งบินเข้าหานะครับลั่นเพี้ย ก็งง ทำไมมาเร็วกันเป็นเสียงอย่างเอ้า ตัวนี้
เสียงน้อย
เสียงน้อยครับมะ วันนี้ <laughs> นกวันนี้มีแต่เสียงไม่ถึงกลางนะครับ
โอ้
เสียงแปลกๆนะเสียงเล็กๆแปลกๆครับ วันนี้ยกปีกไม่ยกไม่รู้ไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะไปดูคลิปทีหลังนะครับ
ปล่อยก่อน
<laughs> ปล่อยก่อนแล้วไปดูคลิปก็ได้นะครับ <laughs> ว่าได้ นี่ก็เป็นตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ ก็ฟอร์มก็ตามนี้นะครับ ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆเล่นดีขึ้นเรื่อยๆถ้าได้วันสัก ไปอยู่กับเซียนแต๊กได้สักวันสองวันก็ถ้าจะตีเฉลยแล้วนะครับนี่ครับเริ่มคูแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับการฝึกนกนะครับก็ การพัฒนาของนกก็อย่างที่ว่านะครับ หมายแรกเอาจดก็ไม่เล่นไม่คูนะครับ หมายสอง ก็ธรรมดานะครับ ก็เริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆหมายสามแล้วก็หมายสี่นี่เอาเฉลยเข้าจดก็ เริ่มมาเล่นเฉลยแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มรู้งานไปเรื่อยๆนะครับใครที่ว่า หัดเล่นต่อนกใหม่ ภูเขา หรือว่า สายป่าสายบ้านสายเมือง ก็ ศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ก็จะเอา เพชรใหม่ครับเอาเพชรใหม่คืนไปเหมือนเดิมครับเอาตัวนี้เก็บนะครับ เพราะว่า เพชรใหม่จะให้แกไปเล่นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นงานอยู่แล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นตัวเสียงใหญ่หนึ่งกุกนะครับมีอ่างหน้า สามคำประมาณนี้นะครับตัวนี้นะครับ กับเซียนแต๊กนะครับนี่ครับเฉลยครับออกไปแป๊บเดียวครับ ไปลองนกนะครับสายเมืองครับมันก็จะง่ายหน่อยนะครับ ก็จะส่วนมากก็เสียงไม่ค่อยเท่าไหร่ครับทุกตัวนะครับ เสียงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ทุกตัวนะครับ ก็จะเก็บไปเป็นนกซ้อม นกดินนะครับ
นี่
นกต่อดินนะครับนี่นะครับ
นั่นเลย
ทั้งหลายลูกมีชัยนะครับลูกมีชัย นี่ครับเพชรใหม่เพชรใหม่ นะครับใครที่สนใจนะเพชรใหม่นะครับก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เล่นแน่นอนครับเล่นแน่นอนตัวนี้ เล่นแน่นอนครับเป็นนกสายมาเลครับสายมาเล เป็นนกต่อดินนะครับแล้วผมเอามาเล่นพะเนียดนะครับใครที่ว่าสนใจก็ไปฝึกต่อดินเอาเองนะครับ พะเนียดมันเล่นอยู่แล้วนะครับสายป่าสายเมืองได้หมดนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ4ตัวนะครับต่อนกเขาใหญ่กับเซียนแต๊กนะครับส่วนใครที่ถูกใจก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดชมคลิปใหม่ต่อไปนะครับคลิปต่อนกเขาใหญ่กับเก่งของมึงแพร่ระเบิดครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณครับ
ไป งามซึ้งใจ สิ้นแลสิ้นการเจิญโตะ มาเอวมาแว คนเมือง
แล้วไม่อะเนี่ยมัน
น่าจื้นต
เสือกเสลยเอาหูเสลยกัน
ขอ
โอ้โหเลี้ยงกันหน้าสลอนแล้วหายหูบเลย ไอ้งามเกต